วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้าง Link นะครับเพื่อให้คนสามารถ add Line เราได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็คลิกไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับนะครับ แล้วเราก็เลือกตรง More นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ วิธีการทำแบบเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Setting นะครับเลื่อนมาล่างสุด Tell a friend นะครับเราก็เลือกไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกเพื่อนที่เราจะชวนนะครับ ซึ่งจริงๆ เราไม่ได้ชวนเขาจริงๆ แต่ให้เลือกใครสักคนหนึ่งก่อน ให้เลือกคนที่ไม่มีโลโก้ Line อยู่ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมจะเลือกชื่อแรกเลยนะครับ แล้วก็กด invite นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยพอขึ้นหน้าจอนี้อย่าเพิ่งส่งนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตั้งแต่ เอช ที ที พี ไปนะครับ ไปจนถึงสุดท้ายเนี่ย อันนี้แหละครับคือ Link ที่เราต้องการ ให้เรา copy ไว้ครับ พอ copy ไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ cancel ออกไป cancel ออกไปให้หมดครับนะครับ แล้วเราก็กลับไป paste ไว้ในโน้ตนะครับนะครับโอเค แล้วก็ paste ไว้ในโน้ต เพียงทำแค่นี้ครับ เราก็จะสามารถได้ Link ที่เวลาคนคลิกปุ๊บเนี่ยเขาจะ add Line เรามาทันทีนะครับ เราก็จะสามารถโพสต์ใน Facebook ก็ได้ใน Social Network ต่างๆ media ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ